Grace Apinpitcha
สวัสดีครับพ่ออิน
แม่แอน
น้องแกนค่ะ
น้องกา
เอ๊ะทำไมน้องแกเสียงแผ่วๆวันนี้
อ้าว อะไร
วันนี้มาไม่ค่อยมั่นใจ
อะไรเนี่ยหลายคนอาจจะรู้แล้วว่าน้องเกรซเนี่ยเขาเป็นอะไรนะเขาเรียกว่า Army เป็นติ่งของวง
ติ่ง Army BTS
BTS หรือ MRT อะไรเนี่ยนะ
บั
BTS นะฮะเป็น
งทัน
BTS เนี่ยเป็นวงวัยรุ่นของเกาหลีใช่ไหม
เกา
ใช่
ฟังเพลง BTS ทุกวันไหม
ไม่ทุกวัน
ไปทุกวันแต่บ่อยมาก
ก็บ่อย
ฟังทุกเพลงไหม
ไม่ถึงขั้นทุกเพลง ถ้าเพลงไหนฟังแล้วไม่ชอบก็แบบลืมๆแล้วก็ไม่ได้เปิดอีกเลย
นะฮะวันนี้เราจะมา challenge นะฮะนี่ฮะ การเป็น Army หรือติ่งที่ดีของ เกรซนะฮะโดยที่วันนี้น้องเกรซจะต้องทายเพลงนะฮะโดยที่จะมีแผนกคนใบ้ก็คือนี่แอนฟังวง BTS บ่อยไหม
ไม่เคยฟัง
หนูเนี่ยโดนเจ้
อ่ะแล้ว
ร้องกรอกหูทุกวัน
น้องกายฟังกอกหูบ่อยแสดงว่านี่เราจะให้สองคนนี้เนี่ยรับตัวช่วยไปกติกาคือว่าพอฟังเพลงปุ๊บ
คนบ่อย
อ่ะ
นะ จะพูดอะไรก็ได้จะ อะไรก็ได้จะร้องหนึ่งในคำนั้นก็ได้นี่มีเวลาในการตอบ20วิตอบหนึ่งคำตอบเท่านั้นนะว่าเป็นคำตอบสุดท้ายว่าชื่อเพลงนี้โอเคไหมนะโดยที่ถ้าอันไหนไม่แน่ใจนะคะเราจะมีตัวช่วยโดยการ จับฉลากอันนี้คือฉลากนะคะจะใช้กี่ตัวช่วยก็ได้แต่ว่าทุกๆการใช้ตัวช่วยเนี่ยจะต้องโดนปะป๊าดีดประกอบอย่างรุนแรง มีทั้งหมด7ข้อนะถ้าได้ไม่ถึง4นะฮะหมายถึงว่าได้3นะฮะ
ให้ต่ำกว่าครึ่ง
จะถูกทำโทษนะโดยการจับจักรจี้
ขึงพืช
ขึงพืชจักรจี้15วินาทีอ่ะโอเคเดี๋ยวมาชมกันค่ะอ่ะเพลงที่1เนี่ยแค่5วินาทีเท่านั้น พร้อมฟังไหม
ฟังได้กี่รอบคะ
พร้อม
รอบเดียว1 2 3
너무 너무 지초 너무 지초
ตอบได้ครั้งเดียวนะตอบได้ครั้งเดียวนะ
ชิคเก้นซุปชิคเก้นซุป
ถาม
Chicken Noodle Soup ค่ะเพลงของ J-Hope ค่ะเพลง Chicken Noodle Soup ค่ะของ J-Hope
อะไร ตอบว่า เป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
อ้าว
Chicken Noodle Soup
ทีมงานเฉลยว่า DNA
ให้หนูฟังได้ไหม
ได้
มันเหมือน chicken noodle soup มากอะ
แล้วกายใบอะไรของกาย
ไม่ใช่ แปลว่าอะไรไม่ใช่ชื่อนะ
แล้วกายใบอะไรของกาย
ตกลงใช่ไหมคนละ
ใช่ ไอ
แล้วเมื่อกี้ถ้าฟังกับม้าฟังออกไหม
ไม่
ไม่ช่วยอะไรอยู่ดี
มาก็
ข้อที่2นะพร้อมจะฟังไหม
มาเงียบ
พร้อมแล้วนะ
ดีไปนะ
พร้อมนะพร้อมนะ1 2อันนี้11วิ
ปะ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 ว่าจะ
อาชาปะชาวะปะชาปะชาปะชา
ท่อนแรปของ
อาชาปะชา
ใช้ตัวช่วยไหม
อาชาปะกะกะกะอะไรเนี่ย
กายรับนิ้วแทนได้ไหม จริงเหรอ
มานับหนึ่งอ่ะจับฉลากไปหนึ่งอ่ะเปิดเลย โอ้โห
ฝากซื้อบัวลอยหน้าปากซอยหน่อยอยากกินบอกแค่นี้แหละ
เดี๋ยวนะตัวช่วยอะไรของมัน อ่ะให้ฟรีอันหนึ่งอ่ะ
บอกจำนวนพยางค์ของชื่อเพลง
โอเคเห็นไหมมีประโยชน์ 3ค่ะเห็นไหมมันมีนี่อ่ะ
นี่ไงอ่ะ
มารับนิ้ว
เกสฟังมามาก่อนอาจะบอกนะจะบอกอาจะบอกนะจะบอก
เนี่ย
ตอบแล้วฮะว่าไง
อ่ะ Boy with Love ก็ได้ใส่ก็ได้
เป็นคำตอบสุดท้าย
หนูว่ามันผิดอ่ะหนูไม่รู้อ่ะหนู
โอเคในนี้ทีมงานเขียนว่า Boy in Love อ่ะมันมีเพลงชื่ออะไรกันแน่ Boy with Love หรือ Boy in Love
มีแล้ว
ถือว่าให้แล้วกันถูกหนึ่งคะแนน อ่ะมาข้อ3ร้อง ปาโลมา ใช้ตัวช่วยอ่ะ
ถ้ามันยังมีอะไรที่ไม่ใช่ตัวช่วยอีกนะพอเลยคลิปนี้
มา ดีดก่อนทีหนึ่งอะไร
ป๊าป๊าไม่แล้วอะ
มาเดี๋ยวดีด อ่ะจับ มาเลยป้าป้าอ่านป้าป้าเป็นคนอ่านป้าเป็นพิธีกร
โทรถาม
โทรหามหนึ่งคนได้ภายใน1 นาที
โทรหาพี่ลิซซี่
โทรไหม
ไม่
ไม่โทรอยู่ดิเพราะว่าเบาะแสไม่พอเพียงพอนี่ไงให้หม่าม้าเป็นคนจืดๆไหมโทรหาใครได้ไหมจะเอาไหม
ไม่
แถมอีกอันหนึ่ง
โหแดง
ต่อไปให้ดูภาพ จาก MV เสี้ยววินาที
เออ
วืด
Save Me เพลง Save Me
ตกลงดูเห็นอะไรนี่เห็นอะไรนี่เห็นอะไร
เพลง Save Me ฮะ
สรุปเห็นอะไรตอบว่า
สาย เพลง Save Me
Save me
เป็นคำตอบ
สุดท้าย
สุดท้าย
เฉลยนะฮะ
ทำนองใช่ไหม
ฮะ
ทำนองตื้อ
ไม่
ใช่ไหม
Save Me Save Me อะไรอย่างนี้เนี่ย
ไม่มามาถามว่าทำนองที่มามาร้อง
เมื่อกี้ใบ้ว่าอะไรนะขออีกที
ดื้อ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 
ไม่ได้ช่วยอะไรเลยไม่ได้ช่วยออกทะเล
อ๋อ มันต้องเป็น ตอนท่อนฮุกแต่ว่ามันจะเป็นตอนหนึ่งที่มันเสียงนั่นแล้วจะมีท่อนฮุกมาไม่
เฉลยก่อนเป็นครับ Save Me เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับโอ้ได้2 คะแนนโอ้นี่เห็นไหมตัวช่วยชัดๆเลย
อีก 2 คะแนนก็ผ่าน
หวังพึ่งอย่างมาม้านะไม่ได้เลย
ยังไม่หายแดง
ข้อที่4พร้อมไหมคนฟังคนใบ้
ข้อที่สี่แล้วเหรอ
ข้อที่ 4นะ3
กี่วิ
วินาทีสั้นมากต้องฟังดีๆนะ
ชัดเลยไดนาไมต์
เชื่อใจไหมมามาใบ้ก่อนมาใบ้ก่อน
อะไรนะมันร้องว่าอะไร
This getting heavy.
อ๋อไดนาไมต์ใช่แน่นอน100,000,000%
ใช่เหรอ แล้วรู้ได้ไงทำไมหมาฟังไม่เห็น
เดี๋ยวมาฟังว่าอะไรมาฟังว่าอะไร
ฟังไม่เห็นเหมือนกายเลย
นี่เดี๋ยวนะฟังเพลงเดียวกันปะเนี่ยเดี๋ยวก่อนแล้วมาม่าได้ยินอะไรมาม่าพูดมาก่อน
ไดนาไมต์แน่นอน
เดี๋ยวนี้มันพูดกล่องมามันจนลืมหมดแล้ว
ตกลงนี้ไม่ให้คำใบ้เลยนะส่วนกายบอกกระแสเรียว
พูดแทรก
อะไรรู้ไหม
ว่า
ไดนาไมต์
ไดนาไมต์ซึ่งเกสจะเชื่อไหม
เชื่อเพราะว่าถ้ากายได้ยินมาอย่างไงก็
โอเคตอบว่า
ถ้ามันไม่ใช่อีกทีนะเจ๊จะเลิกเชื่อกายเลยนะชีวิตนี้
มันสั้นมากเลยนะทำไมมา
ตอบว่า
ได้ไหม
เป็นคำตอบ
สุดท้าย
สุดท้ายก็ได้
โอเคตอบมาแล้วนะคะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ
เกณฑ์
ไดนาไมต์ถูกต้องค่ะ แต่เบบี้เกน
ร้อง
ร้องไห้ค่ะเดี๋ยวไปเอาก่อน นี่เราไปรับเบบี้เกนมาแล้วนะฮะเพิ่งตื่นนะฮะเบบี้เกนจะมาช่วยใบ้ด้วยเกสฟังให้ดีงั้นเรามาเริ่มข้อที่5กันดีกว่าข้อที่5นะคะ9วินาทีพร้อมไหม
นี่เขา
อืม
เจ๊เพิ่งบอกชื่อเพลงที่เจ๊ไทย
เออลืม
มันมีเสียงตืดตืดดืดอย่างนี้ด้วยอ่ะ
I am C ก็ ลี
จะใช้ตัวช่วยไหม
สเตโกค่ะสเตโก
เสียงเหมือนแบบ
สเตโก
เครื่องใช้ไฟฟ้าขัดข้องอ่ะตืด
ตอบว่า
สเตโกค่ะ
สเตโกเป็นคำตอบ
สุดท้าย
มาแล้วนะคะสเตโกเป็นคำตอบที่ ผิดจ้า
กายใบอะไร
เพลงชื่อไม่ดอบหรือบิ๊กดอบเนี่ยแหละ
อ๋อ อันเนี้ยคือแบบคิดอยู่ในใจอยู่แล้วแต่ว่าหนูอะจำเนื้อไม่ได้จำไม่ได้
ใช่ไหม
แล้วคือ เสียงชูก้าแล้วท่อนเหมือนในไตโก
ผิด ไม่ อันนี้ใบผิดนะคะ
กายอ่ะ
แต่กายก็ทำให้ใบถูกทีนึงนะ เจ้ากันไป
กายอ่ะ
เหลืออีก2ข้อนะคะ
กาย
เพลงที่6 5วินาทีนะ
ว้าว
ว้าว
จะเริ่มใน 3
กายตั้งใจฟังปิดหูไว้เลย
2 1ลองก่อนลองก่อนลองก่อน
ซากากานิยาเฮ
เพลงขัดข้อง เฮ้ยของแอนไม่ได้ยิน
โยก็จูมา
ออนออน
เฮนมาเพโบเยฮะเฮโยก็จูมา
มัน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 นี่โย มันนี่โย
ฟังเชื่อกายไหมหรือว่าจะเชื่อม้า
กายแน่ใจนะเมื่อกี้
เออ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ได้ยินเป๊ะเลยอ่ะ
ใช้ตัวช่วยกันไหม
หนูต้อง
ทุกคนโดนดีดมาละ
ไม่ใช่ไม่ใช่หนูมั่นใจแน่นอนมั่นใจแน่นอน
ไม่มาโดนดีดไปไม่เป็นไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เป็นไรเอามาให้
ถามตัวเองว่าจะตอบอะไรดี โดนดีดฟรี
ทีมงาน
โดน
จับใหม่เลย
ออนออนออน
ให้เบบี้เกนอันหนึ่งอะฉลักเลยเยอะอะเบบี้เกนจับอันหนึ่ง เบบี้เกนไม่จับอ่ะตอบว่า
เออ
On เป็นคำตอบ
สุดท้าย
ทาย
มาแล้วนะคะ
กายถ้ามันยังผิดอีกนะ
ถูกแน่นอน
On เป็นคำตอบที่
ถูก
ถูกต้องนะคะ อ่ะ
ลุ้นแทบตาย
เป็นเพลงแรกที่ใจฟัง
โอเคตอนนี้ก็คือได้4คะแนนแล้วแต่
มาเรารอดแล้ว
ไม่ใช่ลืมบอกไปข้อที่7เนี่ยมีมูลค่านะคะ
ไม่
ทั้งหมด10 คะแนน
ป๊าป๊าทำไมชอบเปลี่ยน
ข้อต่อไปนะคะมามี12วินะฟังให้ดีนะ3 2 1
ปากกาปากกาปูกาปีกาโป
ใจจาส่งมาจ้าเฮ่
มีคำว่าเฮ
จ้ามา
มีคำว่าเฮ
เฮ่เฮ่
มีคำว่าเฮ
เฮ้ย
อาจจะไปจับปุ่งเฮ อาจจะไปจงหงเฮ
มันจะทำนองแบบเฮ่เฮ่
ให้เบบี้เกนจับให้ใช้ตัวช่วยตัวช่วยได้แก่ นะฮะ ถาม BTS Thailand ภายใน5นาทีจะถามไหม
ใครมันจะไปมีเบอร์
ถามเพจ BTS Thailand แล้วจะไปถามเขาว่าไง
ทำจริง ใช่ไหม
จับมาจับมาจับเฮ่เฮ่
เห็นไหม พูดภาษาเดียวกัน
เดี๋ยวนะ No More Dream มั้งไม่รู้อะ
พูดภาษาเดียวกันขอตัวช่วยเพิ่ม
ขอตัวช่วยเพิ่มอ่ะ
ไม่ No More Dream
No More Dream เป็นคำตอบ
สุดท้ายมั้งไม่รู้
ตอบมาแล้วนะฮะ No More Dream นะฮะเป็นคำตอบ ที่ ผิดครับคำตอบที่ถูกต้องก็คือ We are bulletproof
อ๋อ
We are together bulletproof
ได้ทั้งหมด4คะแนนจาก7ข้อโอ้โห มาทำโทษแบบไป เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวนะคะขอย้อนกลับไปก่อนเพลงที่2เนี่ยนะคะที่น้องเกรซตอบว่า Boy with Love นะฮะแล้วป๊าป๊าให้ถูกไปเพราะป๊าป๊าไม่รู้ว่ามันมีไหมจริงๆแล้วเนี่ย มันต้องตอบว่า Boy in Love ค่ะ Boy in Love กับ Boy with Love คนละเพลงค่ะดังนั้น
แล้วมันเป็นเพลงของ BTS ทั้งคู่เหรอ
ใช่
ไม่เคยฟังนะเอาจริง
เหรอ
ดังนั้นนะ
เอ๊ะ
ทีมนี้จะได้แค่3คะแนนค่ะ
สี่
ๆ
เดี๋ยวมายืนยันไปแล้วว่าถูก
จาก ไม่จาก4 ค่ะ
cancel ไม่ได้
VAR ย้อนกลับตัดสินเนี่ยมาค่ะเหลือ3คะแนนเพราะฉะนั้นไม่ผ่าน
Sorry sorry
โดนทำเอง
โอ๊ ย
sorry
กายเอา
เดี๋ยวมาดูผลการโทษกันระหว่าง3คนนี้โอ้โหเกมพลิกยังมันมากอ่ะ
sorry ค่ะ
อะไรนี่
ขอโทษค่ะ
เรามาทำโทษผู้แพ้กันดีกว่า มา
แน่ตัวแทน
ตัวแทนอะไร
ตัวแทน
ไม่มีจับ โอ้ยเฮ้ยจี้ยังไม่จี้แค่จับเฉยๆนี่ยังไม่จี้
จี้เบบี้เกนดีกว่าเบบี้เกนไม่ดื้อ
ไม่เกี่ยวมันทุกคนสามคนต้องเดี๋ยวไปไหน
เบบี้เกน
อะไรกัน เหลือม้าคนเดียวมา
นับ1 2 3 4 5 10 15วิเร็ว
ยกมือขึ้น ยังไม่เริ่ม
เร็วเร็วดิเร็วเร็วดิ
เริ่ม
หมดเลยป๋า
โอ้น้ำตาไหลโอ้ยโอ้ยน้ำตาไหลโอ้ยร้องไห้เฮ้ยเฮ้ยทำไมอ่ะ
กะทิ
ตลกมันจะร้องไห้มันจะหัวเราะกันแน่วะเดี๋ยวนะ จะร้องไห้หรือจะหัวเราะ
ไปไปไป ปวดแก้มเจ็บเอว
ไปจับไอ้สองคนนั้นก่อนถ้าป๊าเข้าไปเองได้30วินะ เปิดแล้ว มานี่ทั้งคู่เลยจะโดนตรงนี้หรือจะโดนไหน ไปข้างล่างมาดิ เดินตกบันได เริ่มแล้วนะ1 2 3โอ๊ยขาดใจตายพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
10 วิได้ไหม
มาเร็วช้า20วินะ
10 วิ
มา10วิมา10วิมา
อะไรแล้วทำไมฉันคนแรกฉันต้องโดน15
ช้า 20วิ
วิด้วย
เธอก็แค่10วินั่นแหละมาถึงไว้ถึงไว้
อ่ะห่อผ้ามาโปมมันปะ
นอนไป
ยัง
ยังไม่เริ่มเลย จะทำโทษแล้วนะคะ1 2 3
เฮ้ย
โอเค
นี่แถมเบบี้เกตให้อีกรอบหนึ่ง
ใครอยากให้มี EP 2นะฮะ ใครอยากให้มี EP 2นะฮะกดไลค์ถึง 1,000 ไลค์นะเราจะทำ EP 2ให้ โอเควันนี้ลาไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบาย
บาย